ความคืบหน้าของปู่ปาริจิตนะครับผมสวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมพามาชมบรรยากาศนะครับของปู่ปาริจิตตอนนี้นะครับ ว่างานคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ มาดู งานช่วงนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างก็เร่งทำอยู่เรื่อยๆนะครับ เอามาเรียกมานะครับผมปู่ปาริจิตนะครับ ช่างก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผลงานก็ก่ออิฐมา ก่อปูนนะครับมาเรื่อยๆ ได้เยอะแล้วนะครับ สวัสดีแอนขอมีความสุขนะครับผมคุณปัญญาสวัสดีพี่แอน แอนขอมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับพี่ตา สวัสดีปีใหม่2564พี่ตาขอให้สวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แอนแมมสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณไทยพิกเซลแอดแอน คุณออร่านะครับไทยพิกเซล ไทยพิกเซล แอดแอนสวัสดีปีใหม่ค่ะครับผมทักทายกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากค่ะน้องแอนเช่นกันนะครับหนาวเด้อ แอนออร่าสวัสดีปีใหม่ ขอให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแอดแอนที่ไหนหนาวบ้างจ้าบ้านกกอกก็หนาวนะครับ10 องศาก็หนาวนะครับแอดแอน สวัสดีปีใหม่ครับคุณฮอนด้านะครับคุณตายินดี เสียงพิณมาจากไหนบ่าวต้อยมาจากบ้านป้าถอนนะครับเสียงพิณออนซอนอีสานนะครับผมเห็นรถบ่าวตีนจอดอยู่ที่นั่นสงสัยจะมีการแห่ กันลงวัดนะครับผมแอน ยังไม่ถึงพันซับติดตาม ไม่ไปจ้าเดี๋ยวถึงค่อยไปรำพร้อมชิดจ้าเพื่อนนะครับผมอามานะครับผมถ้าแวะมาบ้านกกอกได้ก็มานะครับ แต่อย่าให้ติดโควิดแล้วกันนะครับเย็นนิดหน่อยย่าน้องแอน <coughs> คุณปรัชญาบุญเทียมนะครับอรดา กดแล้วนะจ้าสวัสดีปีใหม่จ้า แอนออนด้าสวัสดีปีใหม่ครับพี่ฝากช่องแอนชาแนลด้วยนะครับ FC ครับผมฝากด้วย แอดพี่ตาอยู่กทมเหรอคะใช่ค่ะน้องแอน สู้ๆพี่แอนพี่สาวคนสวยนะครับส่งรูป หัวใจบวกๆนะครับ แอนฮอนด้านะครับ ส่งลูกการ์ตูน ส่งดอกกุหลาบสีแดงๆนะครับ แอนชาแนล พี่ตาครับ ถ้าไม่ติดโควิด ไปบ่อยค่ะ บางบอน แอนเป็นแม่ครัวใหญ่ที่มูลนิธิ ไปจ่ายตลาดบ่อยๆค่ะพี่ตานะครับ แม่มจ้าแอน อย่าคิดว่ายากมันก็จะยากเด้อเพื่อน คิดว่าง่ายๆเหมือนกล้วยจ้าเพื่อนนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ขอให้สู้ๆนะครับผม แอดแอนก็ขอให้สู้ๆ บ่าวต๋อยหายแล้วเหรอครับผม คุณปัตตี้ครับผมหายแล้วครับผม ปกติแล้ว น้องแอนถ้ามาอีกมาพักบ้านพี่ได้นะครับผม พี่ตาได้ค่ะ ช่วงนี้หนีโควิดก่อน ฮ่าฮ่า หวัดดีปีใหม่ครับบ่าวต๋อย คุณโฮโฮนะครับ ขอให้มีความสุข ร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพ มีความสุขนะคะ ครับผม เช่นกันนะครับ คุณโฮโฮ สุรศักดิ์ครับ ไออยุธยา FC ครับผม สวัสดีครับ คุณลำเบีย ลำเปีย คุณลำเปียครับผม สวัสดีปีใหม่บ่าวต๋อย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้านะครับ อ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ คุณลำเปีย คุณตา ใช่ แถวนี้โรงเรียนปิดมาตั้งแต่วันที่ 19 แล้วนะครับผม คุณอาริสานะครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะแอด ให้มีความสุขตลอดไปปี 64 นะครับ เช่นกันนะครับ คุณอาริสา คุณแอน พี่ตา ถ้าโควิดมาก มากกอกละพี่ <laughs> กกอกยิ่งเสี่ยงนะครับ เพราะว่าคนมาทุกที่ทุกทางนะครับผม ก็อย่างที่ว่านะครับผม ปกติเราจะมา และนี่ก็จะมาแถววัดถ้ำผาแด่น ก็จะมาพญาเต่า แล้วก็จะเป็นบ้านลุงพล แล้วก็จะเป็นอะไรนะ หอแก้วนะครับผม วัดป่ามโนรมนะครับ แต่วันนั้นเขาบอกว่าเขามาแค่ถึงแค่พญาเต่านะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนนครพนมนะครับ ก็โอเคนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สู้ไปเรื่อยๆ คุณไอเดียชาแนลนะครับ ไอเดียชาแนล ไม่ใช่หนุ่มน้อยบ้านกกตูมหรือเปล่า สวัสดีปีใหม่บ่าวต๋อย ขอให้มีความสุข ร่างกายแข็งแรง แข็งแรงนะครับผม เช่นกันนะครับ ไอเดียชาแนล สวัสดีปีใหม่ค่ะแอด ขอให้มีความสุขมากนะคะ กดไลค์ให้แล้วนะคะ บรรยากาศดีจังเลยค่ะ จากแคนาดาครับผม ขอบคุณครับ เช่นกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ จากแคนาดา คุณณัฐนันท์นะครับ สวัสดีปีใหม่สหายครับผม เอาคุณตานะครับ น่ากลัวน้องแอนลูกพี่ ไม่ให้พี่ออกจากบ้านเลยครับผม คุณพนมแก้วจินดา สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน คุณต้อยจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะบ่าวต๋อยครับผม เช่นกันนะครับพี่ตา ดีค่ะ ใครๆก็รักชีวิตตัวเองใช่ไหมคะ ชีวิต เพราะโควิดรอบสองร้ายแรงมาก เดินบนถนนล้มเสียชีวิตเลยค่ะพี่กทมค่ะนะครับผม แอดพนมสวัสดีปีใหม่ค่ะ แอดต้อยจ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะแอนนะครับ คุณพนมนะครับผม คุณชาญเพนใช่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ คุณชาญเพนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับบ่าว ลุงยังบ่ตื่นเหรอครับ คงประมาณนั้นนะครับ ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ ฟ้าไกรดินนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ น้องแอน คุณต้อยจ๋าสวัสดีปีใหม่ค่ะแอน คุณนวลนะครับ คุณนวล Good morning and how are you this morning? Happy New Year. แปลบ่าวต้อยจะแปลไม่ออกเท่าไหร่นะครับ Good morning สวัสดีตอนเช้าเนี่ยพอได้นะครับ ต่อไปเนี่ยแปลไม่ออกนะครับ แล้วก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่เนี่ย โอเคอยู่นะครับ Morning เช้าๆ สวัสดีปีใหม่ครับคุณตา คุณนัทหรือเปล่าครับ สวัสดีปีใหม่ กดไลค์ให้แล้วค่ะครับผม ขอบคุณนะครับ แอดฟ้าไกลดินสวัสดีปีใหม่เช่นกันนะครับ ชัยโยบ่าวต๋อยหายไข้แล้ว ดีใจสุดๆครับผม ขอบคุณครับ ปีใหม่แล้วมาถึงขอให้โชคดี สวัสดีครับแอด โอ้ ทำไมเยอะจังเลย แอดเป็นนสวัสดีปีใหม่คนสวยขอให้ร่ำรวยนะคะแอดแอนพี่เต้าสวัสดีปีใหม่ แอดพี่เต้าสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ร่ำรวยครับพี่นะ เอาพี่เต้ามาเหรอครับ เอาพี่เต้ามา สวัสดีครับพี่แต้ว สวัสดีปีใหม่พี่แต้วอเมริกานะครับผมขอบคุณครับ อ้าวสวัสดีครับพี่แต้วครับผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับ ขอให้เดี๋ยวดีใจดีใจพี่แต้วมาเนี่ย แอดพี่นุชสวัสดีปีใหม่สาวคนสวยขอให้รวยๆค่ะครับผม พี่เต้าสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้สวยรวยๆค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะบ่าวต๋อย ขอให้มีความสุข ยอดคนติดตามและทุกคนเพิ่มขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะครับผมคุณธัญพัฒน์ครับ คุณรุ่งทิวาปีใหม่แล้วจ้าบ่าวต๋อยโชคดีเด้อครับผมเช่นกันสวัสดีพี่ตาสวัสดีปีใหม่ครับพี่แต้วอเมริกามีความสุขกันมากๆร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นสวัสดีค่ะ พี่แต้วนะครับผมแอดพี่แต้วสวัสดีปีใหม่ค่ะแอดพี่แต้วขอบคุณนะคะทุกคน คุณวรรณภานะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะครับผมเช่นกันนะครับผมตอนนี้มาดูความคืบหน้าของการ ทำ พระยานาคนะครับปู่ปาริจิตนะครับตอนนี้ก็ช่างก็ เร่งฝีมือกันเรื่อยๆนะครับเร็วขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะครับผมมาชมบรรยากาศรอบๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี20ท่านนะครับผม154ไลค์นะครับ ก็มาชมกันรอบๆนะครับ นะช่างก็ เร่งฝีมือนะครับใช้ความชำนาญแล้วก็ ใช้ประสบการณ์นะครับทำให้สวยนะครับผมแล้วก็รวดเร็ว ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่งานก็ก้าวหน้าเยอะแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง พี่แต้วไลฟ์ตอนไหนครับพี่ ใช่ครับผม พี่แต้วจะขึ้นไลฟ์ช่วงไหนนะครับผมคุณธัญรัตน์มหาวงศ์นะครับส่งรูปการ์ตูน สู้ๆมาให้นะครับแอดแอนสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณปาร์คไกรดินนะคะ แอดพี่แต้วนะครับแอดแอน Channel โอ้ยนอเพื่อน คุณวรุณีครับผมส่งรูปการ์ตูนมาให้นะครับดาวหัวใจแล้วก็ คนยิ้มนะครับมาให้นะครับ Happy New Year ด้วยครับขอบคุณครับคุณวารุณีแอดแอนพี่นุช ขอบคุณค่าพี่สาวนะครับแอดแอน แอดวรภาสวัสดีปีใหม่ค่ะครับผม อันนี้ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับงานตอนนี้ แป๊บนะคะเดี๋ยวมานะคะนะครับพี่ตา เอามาเดี๋ยวมา ตอนนี้ความพัฒนานะครับผมว่าไปถึงไหนแล้วครับ คนรุ่งที่ว่าหนาวบอครับประมาณ10 องศานิดๆนะครับผมก็เย็นอยู่นะครับผม เอาไปเสียบปลั๊กกาน้ำร้อนก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ค่ะหายดีแล้วเหรอคะครับผมคุณสมชัยครับ ก็หายดีแล้วครับผม คุณรุ่งที่ว่าหนาวบอหนาวอยู่ครับผม บ้านกกอกวันนี้นะครับผม ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับพี่น้อง งานก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับนายช่างก็เร่งอย่างสุดฝีมือครับเร่งแล้วก็ต้องสวยแข็งแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมแถวข้างหลังกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เกล็ดนะครับตกแต่งสีแต่ก็ทำตรงนี้ก่อน แล้วค่อยกลับไปนะครับผม หนาวบอหนาวบอหนาวบอ ชมไปเรื่อยๆนะครับบริเวณรอบงานนะครับผม
สวัสดีตอนเช้าจ้า
สวัสดีตอนเช้าครับผมสบายดีไหมครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ต๋อย
พี่จา สวัสดีปีใหม่ครับผม นายช่าง
<laughs>
ใหญ่ครับผมนายช่าง
เหยียบนิดหนึ่ง
ทำวัด ภูหลวง
ขึ้นนิดหนึ่ง
ปีใหม่
ครับ
กล้องตัวนี้ของป้ามันช้า
ฉลอง ปีใหม่จ้า
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ชม
เอามุมนี้มั่งเนาะมัน
สงสัยจะไม่ได้ฉลองครับ
ส่วนหลังส่วนท้ายนะครับส่วนมากจะส่วนท้ายจะ
ฉลองตลอดทั้งปีครับ
คุณสนองให้หัวใจมารัวๆขอบคุณนะคะคุณจอสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
นี่ มีไอ้นี่นะครับมา
คุณธัญรัตน์สวัสดีปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่นะคะ
นี่ ส่วนท้ายนี้จะทำ
คุณ
การก่อสร้างที่เร็วกว่าส่วนหัวนะครับเพราะว่าทำส่วนท้ายไป
พิสมน ขอให้มีความสุขพบแต่ความเจริญก้าวหน้าในการงานเด้อยูทูบเบอร์ขอบคุณนะคะก็ขอให้มีความสุขเช่นกันนะคะคุณพิศมนนะคะ คุณสาวเล็กสวัสดีปีใหม่จ้าแอดขอให้เฮงๆรวยๆสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณสาวเล็กขอให้เฮงๆรวยๆเช่นกันนะคะ
ขอบคุณ SN Channel ครับผม เราต่อยปีใหม่ขอให้มีความสุขตลอดไปเด้อครับผม
คุณแบงสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณจรสุนทรนะครับ แอนสวัสดีปีใหม่ครับ
คุณบาวลีมาแล้วนะคะชลบุรีของเราสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะคุณบาวลี
ครับผม ตอนนี้ชมบรรยากาศข้างหลังนะครับ
ขอให้พบแต่สิ่งดีๆมีความสุขชลบุรีหนาวๆตอนเช้าขอให้พบแต่ความสุข
พ่อแม่พี่น้อง
เช่นกันนะคะคุณบาวลีนะคะ
ผม
โอ้หนาวเย็นเย็นมากนะคะ
สวยๆนะครับข้างหลังนี่สวยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ใครอยากดูตรงไหนอีก ป้าเดินให้
แอนนะครับ
สวัสดีเหมือนกันครับ
คุณทวินนะคะสวัสดีจ้าแอดหนาว
และสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
แหงบ่อแห้งนะคะ9 องศาเมื่อเช้าตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วล่ะแดดแสงแดดเริ่มออกแล้วก็เริ่มอุ่นแล้วนะคะตอนนี้จะยืน
ขอให้ คิดสิ่งใดได้สมปรารถนาและ
ครับ
ตากแดดนะคะ
<laughs>
แต่ก็กรุงเทพเย็นนิดนึงแล้วเนาะ
การให้การงานเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดทั้งปีนะครับ
คุณแม่ภัยเน็ตป้าดาดีกว่าคนอื่นนะคะ
ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมคลิปบ่าวต่อยครับผมกกอก
ผมดูฮัลโหลอ๋อเหรอ
ขอให้ร่ำให้รวยกันนะครับตอนนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
ตอนนี้